วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดกระเป๋าตังค์คนดังแห่งวงการแบดมินตันของไทยเรานะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักนักแบดมินตันสาวดาวรุ่ง น้องเมย์รัชนกอินทนนท์ น้องเมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะวันนี้พี่เมย์จะมาขอเปิดกระเป๋าตังค์น้องเมย์นะคะน้องเมย์นักแบดมินตันสาวดาวรุ่งของเมืองไทยเรียกว่าเป็นอันดับ3ของโลกด้วยนะคะวันนี้มาขอเปิดกระเป๋าเลยจริงๆกระเป๋าที่อยู่ข้างๆน้องเมย์นี่คือพกไปทุกที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทั้งซ้อมทั้งแข่งเลยค่ะ
ทั้งซ้อมทั้งแข่งเลยใช่ไหมคะขอเปิดดูเลยได้ไหมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยเปิดเลยค่ะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ เปิดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะดูเลย
<laughs>
<laughs> ถึงเงอสุดๆ
เดี๋ยวนะคะ
จริงๆคือข้างในกระเป๋าที่เอาไว้เก็บไม้แบตเนี่ยก็จะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งอันนี้เป็นกระเป๋า
ใช่ค่ะก็เป็นเหมือนแบบบางทีก็ไม่ได้พกอันนี้ไปก็จะเหมือนใส่ของที่แบบเป็นพวกมือถือโทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยไว้ในกระเป๋า
อ๋อ
ที่แบบสะพายหรือว่าแบบเวลาเราไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ค่ะคือกระเป๋าตังค์ของน้องเมย์ก็อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตเปิดดูเลยนะคะดูสักนิดนึงข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ มีงูอะไม่ใช่
<laughs> อันนี้ไม่กลัว
<laughs> อันนี้กระเป๋าตังค์
อันนี้กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อยู่นี่เดี๋ยวพี่เขาอยากถือนะคะแต่ว่าข้างในกระเป๋าก็มีโทรศัพท์มือถือมีที่ชาร์จแบตมีอะไรอีกมีการ์ตูนด้วยเหรอ
ค่ะ มี
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถือนะคะอันนี้คืออะไรคะ
สมุดจดค่ะ
สมุดจดกิจวัตรประจำวันที่ต้องการ
ค่ะ
คืออะไรอะคะสิ่งที่ต้องทำ
บางทีกลัวลืมอะค่ะ
อ๋อหนูจะต้องมีสมุดจดคิวด้วยใช่ไหมคะ
ก็แล้วทีนี้ก็เลย ไม่เชิงว่าเป็นคิวงานหรือบางทีก็อะไรที่มันแบบสามารถเตือนได้หรือบางทีก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการแข่งก็มีอะไรเงี้ย
อือ ล่าสุดคือไปแข่งที่ไหนมานะคะ
อินโดนีเซียโอเพนค่ะ
นี่เป็นระดับโลกเลยใช่ไหมคะก็เลยทำให้เรามาขึ้นมาจากอันดับ5มาอยู่อันดับ3
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมอุ้ยยากไหมคะแข่งขันครั้งล่าสุดที่ผ่านมา
คือทุกการแข่งขันก็ถือว่ายากอะค่ะประเภทหญิงเดี่ยวก็สูสีกันทุกคนเลยก็ตอนนี้ก็พยายามแบบไต่อันดับขึ้นไป เพราะว่ามันก็เป็นปีที่สำคัญสำหรับนักกีฬาทุกคนในการแข่งขัน ปีหน้าในการเก็บคะแนนไปโอลิมปิกอะค่ะ
โอ้เนาะเราจะเริ่มที่จะเก็บคะแนนไปโอลิมปิกแล้วใช่ไหมคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเปิดกระเป๋าตังค์น้องเมย์ก่อนนะคะแฮมแฮมแฮมนี่ทำสาวด้วยขออนุญาตเปิดเองเลยนะคะคุณผู้ชมคะอุ๊ยข้างในกระเป๋าตังค์น้องเมย์มีทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ATM บัตร ATM น้องเมย์ใช้บัตรเครดิตไหม
ก็ใช้ค่ะ
ใช้ด้วยใช่ไหมคะส่วนใหญ่ในชีวิต
เป็นเดบิตนะคะ
อ๋อเป็นเดบิตใช่ไหมแต่ไม่ได้เป็นเครดิตที่แบบรูดก่อนแล้วไปชำระสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือบางทีพอใช้เดบิตมันรู้สึกว่าเราสามารถ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น
จำกัดยอดในการใช้ของเราได้ก็เลยรู้สึกว่ามันจะดีกว่ามันจะทำให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถใช้เงินได้มากกว่านี้แล้ว
อ๋อแต่ว่าน้องเมย์ก็พกเงินสดเยอะพอสมควรนะคะหรือว่าพอพี่บอกว่าจะมาเปิดกระเป๋าตังค์เนี่ยเอาเงินมาใส่อย่างนี้หรือเปล่าจริงๆพกอยู่ 120
ไม่ใช่ค่ะเพิ่งถอนมาสักพักอะค่ะเพราะว่าไม่มีเงินใช้แล้ว
อ๋อปกติแล้วแต่ละวันเนี่ยเรามีข้อจำกัดไหมคะว่าจะใช้เงินเท่านี้
ก็ แล้วแต่วันนะคะแต่คือหนูก็ไม่ได้จำกัดมากก็ส่วนมากก็ใช้เท่าที่ ก็ส่วนใหญ่ก็กินข้าวคือแม่ก็ทำให้อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการใช้เงินมากเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เราจ่ายไปกับอะไรอะคะน้องเมย์
บางทีอะค่ะก็ กินพวกกินน้ำอะไรนิดหน่อยก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะอะค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยเครื่องสำอาง
เพราะว่าวันๆหนูก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าหนูก็อยู่แบบซ้อมกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่แค่อย่างเงี้ย
อืม ช้อปปิ้ง
ก็ไม่ค่อยได้ไปค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่คือถ้าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะ
จะเห็นว่ากระเป๋าตังค์ของน้องเมย์มีเงินต่างประเทศอยู่ด้วยมีทั้งดอลลาร์มีอะไรบ้างคะข้างในนี้
ใช่ค่ะ
สกุลเงินอะไรบ้างดอลลาร์อย่างเดียว
มีค่ะมีดอลลาร์ค่ะเก็บไว้
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมเราต้องเก็บไว้อะทำไมไม่แลกคืน
เพราะบางทีไปแต่ละประเทศการเอาดอลลาร์ไปแลกมันจะได้ rate ที่ดีกว่า
อืมนี่เป็นเทคนิคเคล็ดลับของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ตามพี่ๆเขามาเพราะพี่ๆเขาก็บอกกันมา <laughs> ก็เลยเก็บไว้ก่อน
เอออะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะในกระเป๋าตังค์ของน้องเมย์เนี่ยจะเห็นว่าน้องเมย์เนี่ยเป็นวัยรุ่นถ้าจะมองการพกเงินสดไม่ใช้บัตรเครดิตแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดน้องเมย์ไปแข่งที่ไหนมาอาจจะต้องได้เงินรางวัลมาเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงอะคะ
เงินคือหนูมีอันนี้เป็นบัญชีเฉพาะแบบการใช้จ่ายของตัวเองอะค่ะแต่ว่าถ้าอีกบัญชีก็จะเป็น
อืม
ยอดเงินที่ของแต่ละรายการอย่างเงี้ยค่ะที่ได้รางวัลมาก็จะโอนเข้าอีกบัญชีหนึ่ง ค่ะ
หนูมีเก็บออมเอาไว้หรือเอาเงินไปต่อยอดลงทุนอะไรอย่างนี้ไหมฝากประจำ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ถ้าลงทุนอะไรยังไม่มีค่ะเพราะตอนนี้ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆอะกับการเก็บ
อ๋อคนที่
การเก็บเงินนะ
อืม คนที่จัดการเรื่องของการเงินให้เราก็คือแม่ปุ๊ก
ค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อทีนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้น้องเมย์ฝากสักนิดนึงละกันว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเราจะไปแข่งขันที่ไหนฝากให้คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้หน่อย
เดือนนี้ค่ะก็จะมีการแข่งขันที่ไทเปก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์นะคะแล้วก็ส่วนในเดือนสิงหาก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจแล้วก็ปีนี้เมย์รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการที่จะทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะเอาแชมป์มาฝากคนไทยเยอะๆค่ะสำหรับในปีนี้แล้วก็ปีหน้าค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเมย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ